น้องมุสลิมชาวยะลาว่า ตอนช่วงผมเป็นนายก ผมมีความตั้งใจ อยากแก้ปัญหา แน่นอนคนทำงาน มันก็มีผิดมีพลาดบ้าง หากมีผิดมีพลาดหรือมีสิ่งไหนที่พี่น้องชาวมุสลิม ซึ่งเป็นคนรักสันติสุข และรู้จักให้อภัยกัน ผมก็ขออภัยด้วย ที่อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปในอดีต แต่ว่าต้องให้รู้ว่าไม่มีความคิดที่เลวร้ายตั้งใจ แต่อาจจะไม่ถูกใจหรือผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วย แล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวมุสลิม ที่กำลังจะเข้าสู่ฤดู เดือนรอมฎอน ถ้าวันที่ 28 เราเห็นพระจันทร์เสี้ยว ก็เริ่มวันที่ 1 ถ้าไม่เห็นก็เราก็เริ่มวันที่ 2 ก็ขอให้เดือนรอมฎอนของท่านทุกท่าน
ใจไหมคะว่าเรามาที่นี่ทั้งทีเราต้องการที่จะทำอะไรบ้าง
คือ 20 กว่าปี ก็อยากจะกลับมาเห็นว่า ความรู้สึกของคนที่นี่เป็นยังไง ทัศนคติที่จะเห็นความ ปรองดองสันติสุขเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ก็วันนี้เท่าที่ดูแล้วมัน บวกขึ้นเยอะ นะครับบวกขึ้นเยอะและยิ่งผม ไปประสานงานกับต่างประเทศด้วยเนี่ย ผมมั่นใจว่า มันเป็นสิ่งที่หาข้อยุติได้นะ
มาแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจครับว่ามันเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
คือท่านเป็นความหวังสุดท้ายของคนในสามจังหวัดอะค่ะทีนี้ต้องรออีกนานแค่ไหนคะท่านที่ค่ะ
ไม่ต้องรอครับ ผมว่าผมเชื่อว่าภายในปีเนี้ย มันจะเห็นสัญลักษณ์ที่ดีขึ้นเยอะ และปีหน้าน่าจะจบ
ที่ท่านบอกมาใน3บทบาทด้วยกันในครั้งนี้ค่ะท่านจะใช้บทบาทต่างๆยังไงคะ
ครับ ก็ หนึ่งเนี่ย ใจผมเนี่ย ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทำงานยังไม่จบ ก็อยากจะเห็นจบในที่นี้คือสันติสุขของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ก็อยากจะเห็นตรงนี้ให้จบ ก็ เอาประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยก่อนที่เคยทำไป ก็มาแชร์กันว่าเราควรจะต้องปรับยังไง เพราะว่าวันนี้ทัศนคติของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เปลี่ยนไปเยอะ เบาลงเยอะเข้าใจขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งคุยกับทางกลุ่ม ผู้บริหารโรงเรียนปอเนาะโรงเรียนตาดีกาต่างๆ ก็รู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเนี่ยผมเดินเข้าไปเป็นนายกเนี่ย เด็กเรียนยังมองหน้าเข้มใส่เลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหมือนเดี๋ยวนี้เท่าที่เข้ามาก็เปลี่ยนไปเยอะครับ
จะ
ก็เลยคิดว่าน่า
ต้องมีการถอน
จะเป็นพูดสายคือเป็นสัญญาณที่ดี
จะต้องมีการถอน
คุย
โอ้ไม่หรอกครับไม่หรอกผมแก่แล้ว
ไปได้
ท่านครับท่านบอกเหตุการณ์มันอาจจะดีขึ้นแต่เมื่อเช้าหรือว่าเมื่อคืนก็ยังเกิดเหตุรุนแรงใน
อืม อ่า
เป็นเรื่องสัญลักษณ์ของการจะมีคนบางคนไม่อยากให้ อาจจะทำให้ผมตกใจอะไรนี่ซึ่งผมบังเอิญเป็นคนตกใจยาก
แสดง
ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจท่าน
โอ้ผมใจแข็ง ถูกลอบฆ่ามา4 หนยังเฉยๆเลย
ว่าสถานการณ์เมื่อคืนเป็นการต้อนรับท่านไหมคะ
เอาไม่เป็นไรฮะใครจะต้อนรับวิธีไหนผมรับได้หมด
ท่านคะอาจจะค่ะท่านคะอาจจะมีความรู้สึกคาใจของพี่น้องในพื้นที่อย่างเช่นกรณีตากใบเงี้ย
ผมเมื่อกี้นี้ผมก็พูดกับพี่น้องผู้นำศาสนามุสลิมที่นี่ว่า ตอนที่ผมเป็นนายกเนี่ย ผมมีความตั้งใจ แล้วก็ห่วงใยพี่น้อง 100% แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันก็มีผิดพลาดได้บ้าง ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดที่ไม่ เป็นที่พอใจก็ขออภัยด้วย เพื่อเราจะได้หันกลับมาช่วยกันแก้ปัญหาด้วยกัน นะครับไม่อยากให้ความแคลงใจเล็กๆน้อยๆยังอยู่แต่พี่น้องมุสลิมเนี่ยถูกสอนมาว่า 1รักสันติสุข 2รู้จักให้อภัย เพราะฉะนั้นในเมื่อเราผมบอกว่าผมขออภัยนะในสิ่งที่ผมอาจจะ ทำเป็นที่ไม่ถูกใจหรือผิดพลาดบ้างเนี่ยก็ขออภัยด้วย
อืม